สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกันในรอบค่ำวันนี้นะครับ ต้องเรียกว่ามาตามนัดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับตอนนี้โดยเฉพาะในช่วงบ่ายๆที่ผ่านมา บ่ายสามหรือว่าสี่โมงเย็นสามโมงสี่โมงเมื่อกี้นี้ แล้วก็จนถึงตอนนี้หลายพื้นที่ฝน ถล่มหนักนะครับทั้งลมทั้งฝนนะครับพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์ ภาพถ่ายจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเรดาร์จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อยๆก่อตัวขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้นะครับโดยเน้นในโซนทางด้านภาคตะวันออก ภาค ใต้ตอนบนภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคเหนือตอนล่างแล้วก็อีสานบางส่วนแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถือว่ามาตามนัดแล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของข้อมูลสดในช่วงนี้นะครับว่าพื้นที่ไหนมีฝนถล่มอยู่บ้างก็เตรียมรับมือนะครับในช่วงหัวค่ำน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของข้อมูลนะครับตรงนี้ จะเป็นในส่วนของ ภาพจากดาวเทียมนะครับจะเห็นว่านี่นะครับมีกลุ่มเมฆฝนเป็นจำนวนมากค่อยๆก่อตัวขึ้นครับมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแถวโซนทางด้านตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับแถวสุราษฎร์ธานีแถวประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีชุมพรนะครับ แล้วก็ในโซนภาคตะวันออกก็จะเป็นแถวจันทบุรีตราดระยองชลบุรีรวมทั้งในส่วนของภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครพระนครศรีอยุธยานครนายกสระบุรีนะครับนครราชสีมานะภาคอีสาน นครราชสีมาแล้วก็ เลยนะครับแล้วก็ภาคเหนือก็จะเป็นแถวจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับพิษณุโลกแล้วก็ เพชร นครสวรรค์บางส่วนนะครับ ในส่วนของภาคกลางด้านตะวันตกเป็นกาญจนบุรีแล้วก็ภาคเหนือแม่สอดจังหวัดตากนะครับสวนผึ้งนะครับมีกลุ่มเมฆฝนที่กำลังก่อตัวขึ้นเป็นลักษณะฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับหรือว่าเราเรียกว่าพายุฤดูร้อนนะครับถ้าเกิดในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูเรดาร์นะครับเรดาร์ฝนสดในช่วงนี้ช่วงหัวค่ำช่วงบ่ายนี่นะครับจะเห็นนะครับนี่นะครับมีกลุ่ม พายุฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากนะครับสีเข้มนะครับแถวโคราชนะครับนครราชสีมาแถวปากช่องนะครับปากช่องสีคิ้วแล้วก็คอนบุรีบางส่วนนะครับ หนองบัวนครสวรรค์หนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับวิเชียรบุรีนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็เพชรบูรณ์แถวหล่มสักนะครับเคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันออกนะครับ จากเพชรบูรณ์น่าจะเข้าสู่ในส่วนของชุมแพขอนแก่นนะครับแล้วก็ชัยภูมิบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็โซนทางด้านกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์นะครับมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่เช่นเดียวกับนครพนมนะครับ นครพนมนาว่า แล้วก็พรเจริญแถวบึงกาฬนะครับน้ำโสมนายูงอุดรบางจุดมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากแล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกนี่นะครับอาจจะเป็นชุดใหญ่ชุดหนึ่งนะครับอยู่โซนแถวชลบุรีนะครับแหลมฉบังชลบุรีหนองใหญ่นะครับคลองตะเกรานะครับหนองว่าสอยดาวจันทบุรีโป่งน้ำร้อนนะครับนี่นะครับมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆชุดใหญ่จะอยู่โซนนี้นะครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่แถวพัทยาพัทยาปลวกแดงระยองแล้วก็สมุทรสาครนะครับ สวนผึ้งราชบุรี แล้วก็แถวป่าแถวละอูนะป่าละอูหัวหินนะครับประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีปราณบุรีนะครับ กุยบุรีเนี่ยนะครับมีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็โซนทางด้านสวนผึ้งราชบุรีบางจุดนะครับกำลังก่อตัวขึ้นนะครับเช่นเดียวกับโซนทางด้านนี้นะครับทางด้าน แถวกาญจนบุรีบางส่วนนะครับนครสวรรค์บางส่วนอุทัยธานีนะครับปากช่องโคราชนะครับนี่คือในส่วนของภาพรวม พายุฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงวันนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงหัวค่ำนี้น่าจะมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็ เตรียมรับมือนะครับในส่วนของฝนฟ้าคะนองตรงนี้เป็นโมเดลประมาณบ่ายสามสามโมงสี่โมงเย็นนะครับแล้วก็ ช่วงห้าโมงเย็นหกโมงเย็นน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เตรียมรับมือนะครับในโซนนี้นะครับจะเห็นโมเดลฝน ตรงนี้เป็นเรดาร์นะครับแล้วก็ทับเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนสดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเปรียบเทียบกันนะครับในส่วนของเรดาร์ก็จะนะครับ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่มาตามนัดนะครับมาตาม ที่คาดการไว้นะครับนี่มาดูในส่วนของเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ในส่วนของตรงนี้จะมีกลุ่มฝนที่ปากชมจังหวัดเลยนะครับ กลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองปากชมเลยนะครับอำเภอนายูงอุดรธานีนะครับอำเภอน้ำโสมนะครับน้ำโสมนายูงอุดรธานีแล้วก็ต่อเนื่องกับปากชมเลยนี่ฝนถล่มหนักนะครับพายุฝนฟ้าคะนอง แล้วก็อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับโซนนี้มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับ อำเภอวาริชภูมิสกลนครบางจุดนะครับนิคมน้ำอูนสกลนครบางจุดมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับชานุมานอำนาจเจริญแล้วก็เลืองนกทายโสธรบางส่วนนะครับ แล้วก็ชุดใหญ่ชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะภูกระดึงเลยนะครับอำเภอภูกระดึงพายุฤดูร้อนนะครับฝนฟ้าคะนอง อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอคอนสารชัยภูมิ อำเภอหนองบัวแดงชัยภูมินะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับเขาค้อเพชรบูรณ์บางจุดนะครับถ้าดูจากเรดาร์ตรงนี้แล้วก็วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับเป็นลักษณะพายุฤดูร้อนที่เคลื่อนตัวจากทางด้านภาคเหนือมาด้านภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับรอยต่อระหว่างเหนือกับตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ก็เตรียมรับมือนะครับท่านผู้ชมอากาศร้อนมากช่วงนี้พอร้อนมากก็จะมีลมแรงลมเยอะนะครับลมหนักหน่อยก็ต้องเตรียมรับมือสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับบ้านเรือนอาคารไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของมาดูเรดาร์สกลนครนะครับนี่นะครับจะมีกลุ่มฝนบางจุดอยู่แถววาริชภูมินะครับแล้วก็เรดาร์เจอฝนที่นายูงอุดร น้ำโสมอุดรนะครับมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ แล้วก็มาดูในโซนเรดาร์ของภาคกลางนะครับนี่นะครับจะเจอกลุ่มฝนจำนวนมากนะครับ อำเภอท่าตะโกนครสวรรค์อำเภอหนองบัวนครสวรรค์นะครับไผ่สาลีนครสวรรค์อำเภอวิเชียรบุรีนะครับเพชรบูรณ์ อำเภอชัยบาดาลลพบุรีนะครับ อำเภอมวกเหล็กสระบุรีอำเภอแก่งคอยสระบุรีเมืองสระบุรีนะครับเฉลิมพระเกียรตินะครับ นครราชสีมาอำเภอหนองมะม่วงชัยนาทนะครับอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรี อำเภอเมืองสระบุรีนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอมวกเหล็กนะครับอำเภอปากช่องโคราชนะครับปากช่องนี่ฝนถล่มหนักหลายรอบแล้วนะครับหลายพื้นที่ได้ฝนในโซนโคราชตอนใต้ประจันตคามปราจีนบุรีบางส่วนนะครับ แล้วก็บ้านบึงชลบุรีนะครับพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนองยาป้องเพชรบุรีนะครับแล้วก็ไซโยกกาญจนบุรีบางจุดนะครับมีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองที่กำลังถล่มอยู่ในช่วงนี้ถ้าดูในส่วนของทิศทางนะครับท่านผู้ชมดูดูทิศทางกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองกลุ่มนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะนิ่งพอสมควรนะครับแล้วก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งหัวค่ำยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เตรียมรับมือนะครับหัวค่ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในกลุ่ม โซนนี้นะครับในส่วนของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ เดี๋ยวไปดูโซนตะวันออกนะครับเรดาร์นี่นะครับเรดาร์สมุทรสงครามศรีราชาชลบุรีฝนถล่มหนักนะครับ อำเภอบ้านบึงชลบุรีนะครับอำเภอบ่อทองชลบุรี อำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะครับอำเภอแก่งหางแมวจันทบุรี อำเภอนาดีปราจีนบุรีนะครับบางน้ำเขียวโคราช อำเภอประจันตคามปราจีนนะครับอำเภอปากช่องนครราชสีมาฝนถล่มหนักนะครับถ้าดูจากตรงนี้มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอำเภอเมืองสระบุรีนะครับอำเภอชัยบาดาลลพบุรีหนองม่วงลพบุรีนะครับโคกเจริญลพบุรี ลำสนธิลพบุรีนะครับ หนองมะโมงชัยนาทอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีนะครับฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดูจากตรงนี้แก่งกระจานเพชรบุรีนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากหนองยาปล้องเพชรบุรีสวนพึ่งราชบุรีนะครับ แล้วก็โซนอำเภอเมืองสมุทรสงครามนะครับ มีฝนฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับโซนนี้สามร้อยยอดหัวหินนะครับประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรก็กำลังจะขึ้นฝั่งมาแถวทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่คือในส่วนของ กลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับจะเห็นว่าเน้นภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ใต้ตอนบนนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ทิศทางกลุ่มฝนเรดาร์สมุทรสงครามนะครับก็เคลื่อนตัว คือมีแนวโน้มกระจายตัวไปด้านตะวันออกนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้นะครับดูจากเรดาร์ตรงนี้นะครับเรดาร์ฝนสดตรงนี้ก็เป็นลักษณะพายุพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ ในส่วนของ วันนี้ถือว่าน่าจะมาเพิ่มขึ้นมากกว่าทุกวันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นถ้าดูในส่วนของชุมพรนะครับเรดาร์ชุมพรจะมีฝนแถวชัยยานะครับภาคใต้ตอนล่างนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับหลักๆจะไปเน้นในโซนทางด้านภาคใต้ตอนบนแล้วก็ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตะวันออกนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ประปรายแถว พัทลุงโซนนี้นะครับแต่ก็ถือว่าไม่ไม่เยอะนะครับหลักๆจะไปเน้นในโซนทางด้าน ภาคเหนือภาค เหนือตอนล่างภาคอีสานนะครับ อีสานด้านตะวันตกนะครับ ตรงนี้ชุดใหญ่นะภูกระดึงเลยนะครับพายุฤดูร้อนถล่มหนักในช่วงนี้น้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับคอนสารชัยภูมิแล้วก็วาริชภูมิสกลนครนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ